ครับ สวัสดีครับอาตอนนี้นะฮะในมือของผมเป็น G-Force S นะฮะรุ่น Disco ส่วน G-Force ที่เป็นรุ่น Disco นะ หลายคนอาจจะสงสัยมานานเพราะตัวนี้แหละ on โฆษณาไปนานเหมือนกันว่า S Disco เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะกันให้ดูก่อน ตอนแรกก็จะมีตรงนี้นะ แกะ Windows โชว์ได้ เราก็จะพบนะ Helicopter หนึ่งลำสีสันสดใส แต่ที่มันแปลกตาไปก็คือหน้ากากของมันฮะ มันมีสีขาวเหมือนไฟนีออน นั่นก็คือความลับเฉพาะว่าเป็นรุ่นดิสโก้นะฮะ ทีนี้พวกไอคอนต่างๆนะก็ถูกจัดเรียงไว้สวยงามที่คุณจะเห็นอย่าง Kicks on Disco นั่นหมายถึงว่ารุ่นนี้สามารถเปิดและปิดไฟทั้งเซตใหญ่เนี่ยนะฮะจากรีโมทคอนโทรลนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูฮะ กล่องก็รูปร่างสวยงามโดยเฉพาะด้านหลังด้วย เป็นโฟกัสที่ใหญ่มากนะฮะ ทีนี้ด้านในกล่องครับ คุณตากล้องนี่จับภาพได้ครบนะฮะ เรา take เดียวนะฮะ พอเปิดออกมาแท่นแท่นแท่นแทน คุณจะเห็น Helicopter นะหนึ่งลำเมื่อสักครู่ก็เห็นไปแล้ว แล้วก็รีโมทฮะรีโมทอีกหนึ่งชิ้นสวิตช์เปิดปิดดิสโก้อยู่ข้างบนนะฮะ แต่ไฮไลท์ไม่ใช่แค่นี้ฮะ คือตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นที่ชาร์จแบบสองทางนะฮะ ก็คือคุณสามารถชาร์จจาก ยู เอส บี ได้กับคอมพิวเตอร์ และชาร์จจากไฟบ้านได้โดยใช้ ยู เอส บี เสียบ ก็ชาร์จไปที่ Helicopter ได้เลย เพราะฉะนั้นนี่ก็ใหม่เหมือนกันนะฮะ ส่วนการบินผมก็คงยังไม่ได้บินให้ดู เพราะมันต้องไขน็อตและใส่แบตเตอรี่ด้วย แต่ผมจะเปิดให้ชมสักเล็กน้อยว่าดิสโก้สวยแค่ไหน นี่กลางวันนะฮะ ว่าอาจจะแสงไม่ชัดมากนะ มีสวิตช์อยู่ข้างล่างฮะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะฮะ นี่ฮะ G-Force Disco เดี๋ยวพบกันครับ